เฮ้ยไม่นะพวก Skibidi Toilet มันรู้ฐานทัพเราแล้วไม่ เร็วเร็วรีบไปเร็ว เร็วไม่โอ้เพื่อนมันแย่มากเลยฐานทัพที่นี่โอ้ไม่ แกจะต้องโดนแบบนี้มั่งไอ้พวก Cameraman มันใช่ โอ้ยยิงแล้ว แกไม่รอดแล้วไอ้ปืนป้อหน้าโง่ ถ้าทำลายฐานทัพที่นี่ได้ก็เหลือแค่ฐานทัพแค่สองฐานทัพ Speakerman TV Man ฮะใครน่ะ แกคิดแล้วเหรอว่าจะเอาชนะฐานทัพของฉัน และจะพาดงชนะที่นี่ไปได้ มันยากไปหน่อยไหม ฉันน่ะ ซ่อมเสร็จแล้วยังไงล่ะ เหรอมาเจอกับฉันไฟฉันน่ะแข็งแกร่ง บาจริง ไฟฉันแข็งแกร่งไม่ใช่เหรอ หืม ใครน่ะแกคิดจะหนีไปไหนฮะ บอกจะบุกฐานทัพข้าอยู่เลยนี่ ว่าไง ว่าไงไททันคาเมล่า ฉันไปก่อนนะ เหมือนว่าจะมี Skibidi อีกเยอะเลยโอเค โอ้ดีมาก Cameraman ซ่อมเสร็จแล้วเย้ เย้